สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่กับหัวข้อเขาที่คุณนึกถึงอยู่ มีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง มีมาให้เพื่อนๆเลือกหมดสามกองให้เวลาเพื่อนๆอธิษฐานจ้า หลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอมมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลย แน่นอนว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งดังนั้น ใช้วิจารณญาณกันด้วยกันแล้วกันไปเริ่มฟังกันเลย กองที่หนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่นี้ เขาที่คุณนึกถึงอยู่มีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง ว่าด้วยเรื่องของเขา โอ้ ถ้าเราดูอย่างนี้นะคะ เรามองว่าคนคนนี้เขายังไม่ได้มีใครค่ะ แต่ว่า อาจจะมี ใช้คำว่าน่าจะมีคนที่เขาคุยคุยอยู่ แต่ยังไม่ได้ถึงขนาดว่ามีเป็นจริงเป็นจังนะ เพราะว่าเขาก็ยังคงรักในเรื่องของเรื่องความส่วนตัวของเขาเองอยู่ เขายังดูไม่ได้อยากจะมีใครที่แบบ ครอบครองมากนักนะคะ เป็นเพราะว่าเขาอาจจะมีปัญหาอะไรหลายๆอย่าง หรือเขาอาจจะมีเรื่องที่เขาจะต้องจัดการ แม้จะไพ่สองถ้วยเนี่ยนะ ให้อารมณ์เหมือนกับว่าเออมันมีใครสักคนหนึ่งที่เขาอาจจะมีคนดูแล แต่เรามองว่าเขายังคงโฟกัสเรื่องงานเงินอยู่ ยังไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของความสัมพันธ์ ที่ไพ่ขึ้นมาแบบนี้เป็นเพราะอะไรนะคะ ชัดเจนเลยแล้วว่าคนนี้เขายังแบบ โฟกัสในเรื่องของชื่อเสียงสังคมเงินทองมากกว่า มันไม่เด่นไปในเชิงของความรักความสัมพันธ์เลย ตอนนี้เขาต้องการอะไรคะ ตัวเขาเอง โอ้ว้าว แต่ว่ามันมีพลังงานของ The Devil ด้วยนะคะ คือเอาเป็นว่าเราคิดว่าเขาแค่ต้องการคนคุย เขาไม่อยากให้ตัวเองเหงา เขายังโฟกัสในเรื่องการงานการเงิน เราก็ยังยืนยันแบบนี้ เรามองว่าเขายังไม่น่าที่จะมีใคร คนใหม่นะคะ เขารู้สึกหรือยังคิดอะไรกับคุณอยู่บ้างในตอนนี้ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้คะ The Fool เป็นพลังงานของอิสระเสรี เป็นพลังงานของเพื่อนกัลยาณมิตร เป็นพลังงานที่เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกหืออือ มองว่าเขามองเรื่องคุณอะเป็นเรื่องของเหตุและผลหมดเลย แสดงว่ามันมันไม่ได้เด่นในเชิงของอารมณ์ความรู้สึกอะไรเท่าไหร่แล้ว แล้วเขาจะกลับมาไหมคะ ในเมื่อถ้าเขายังไม่มีคนใหม่เนี่ย เราอะยังมีโอกาสว่าเขาจะกลับมาในชีวิตของเราไหมนี่ อืม คือด้วยอิทธิพลไพ่นะคะ ถ้ากลับมามันอาจจะเป็นภาวะของความเป็นเพื่อนมากกว่า คือเขานั่งนิ่งมากเลยอะคือเราว่าเขายังไม่ได้แบบต้องการเดินกลับมาหาคุณเท่าไหร่ แต่ถ้ามีโอกาสไหมที่จะได้กลับมาเป็นเพื่อนกันมีค่ะ ทำไมถึงดูแล้วยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาเป็นเพื่อนกันคะ เพราะว่าคุณกับเขาอะเหมือนมีเรื่องบางอย่างที่แบบสัมผัสสื่อสารกันได้ คนอื่นไม่ค่อยเข้าใจนะ แต่คุณทั้งคู่อะเข้าใจกันมากๆ เราเลยคิดว่าณเวลานี้นะ คนนี้เขายังไม่มีคนใหม่ค่ะ แต่ถ้าถามว่าเขาจะกลับมาหาคุณไหมเนี่ย เรามองว่ามันยังไม่ได้เด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไม่ได้เด่นในเรื่องของ emotional มากนักนะคะ มันยังเป็นพลังงานของความเป็นเพื่อนมากกว่า ถ้าเกิดในกรณีที่เขาจะกลับมานะ เขาก็จะกลับมาเป็นเพื่อนคุณ ไพ่แนะนำคุณอย่างไรดีคะ ในสถานการณ์ตอนนี้ ปล่อยเธอ ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อนนะคะ แล้วก็มองหาหนทางที่มันดีมากกว่าเดิม คือให้มองจุดที่คุณรู้สึกว่าทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขสนุกสนาน ปล่อยคนนี้เขาไป say yes ที่ขึ้นมาคืออะไร จริงๆ say yes มันควรจะแบบ เออ เดี๋ยว say yes ขึ้นมาเป็นอะไร stick with it คืออะไร เฮ้ย จดจ่อจับจ้องเลย แต่ไพ่ใบแรกบอก เอ้ย เธอต้องปล่อยนะ ดังนั้นค่ะ ขอใช้ไพ่ทาโร่ช่วยหน่อย stick with it กับ say yes ต้องการจะบอกอะไรนะคะ โอเค ถ้าดูจากไพ่แบบนี้ก็เขาบอกว่าถ้าเธอยังคงแบบโอเคใช่แล้วคุณเลือกที่จะอยู่ตรงนี้มันอาจจะมีพลังรักซ้อนรักสามเศร้าได้นะ เธอต้องระวังให้ดี ดังนั้นไพ่เลยบอกว่าในตอนนี้ค่ะ สถานการณ์ตอนนี้คือเออคุณปล่อยไปก่อนดีกว่านะคะ Wheel of Fortune มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงปรับตัว ปล่อยไปก่อนมันอยู่ในช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจจริงๆ อืม แล้วเราคิดว่านะคะ การเริ่มต้นใหม่มันจะสวยงามกว่า การที่คุณรออะไรเดิมๆอืมยังไงถ้าคือพอเป็นพลังงานไพ่แบบนี้มันดูสวนทางเนาะคือคุณอาจจะอยากรอเขาก็ได้ แต่ว่าไพ่ยังไม่ได้แนะนำให้คุณรอเขาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตอนนี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เนี่ยพอเราพอเราแบบลองเปิดไพ่ให้คุณนะอ่ากับไพ่อีกสำรับหนึ่งที่ตอนนี้เอมี่กำลังเห่อมากๆเลยนะคะ Gatsby เนาะคือจะบอกว่าคุณเห็นคำแปลว่าเขาบอกว่า love yourself enough to walk away นะคะ แปลว่าคือถ้าคุณรักตัวเองมากพออ่ะคุณจะรู้เลยค่ะว่าคุณจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ได้จริงๆ แต่ถ้าตอนนี้คุณยังคงแบบเอ้ยเอมมี่เรายังแบบยังยอมเขายังรอเขาอยู่ คุณก็อาจจะเจอพลังงานรักซ้อน แม้ว่าเขาจะไม่ได้มีคนอื่นนะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นความรักที่ทำให้คุณเจ็บปวดใจเพราะเขาไม่ได้มองคุณเลย คือเขาอาจจะไปเลือกมองอีกคนที่ยังอยู่ในสังคมของเขาหรือคนที่เขาให้โอกาสในการแบบดูแลหรือว่าไม่ได้แบบไปควบคุมวงการคนคนนี้มากเกินไปได้นะคะ ดังนั้นถ้าณตอนนี้ถ้าดูในเชิงคำถามบอกว่าเขามีคนใหม่แล้วหรือยังก็ต้องบอกว่าไม่มีเขายังไม่มีคนใหม่แต่เขาน่าจะมีคนคุยคนดูแล แต่ยังไม่ได้เชิงแบบเป็นความสัมพันธ์แบบชัดเจนขนาดนั้นนะคะ แต่เอมมี่ดูขยายให้เพื่อนๆนะขยายเพื่อให้กังวลมากขึ้น ขยายทำไมก่อนใช่ไหมหลายคนบอก แต่เราไม่อยากให้คุณไป อ่าคิดอะค่ะว่าเฮ้ยเขาไม่มีคนอื่นเรายังมีหวังอะไรขนาดนั้นนะเราก็เลยอยากดูเพิ่มเติมให้นะคะก็เหมือนกับว่ามาดูดวงคลิปเดียวนะคะก็เหมือนได้ดูส่วนตัวไปเลยก็ได้แต่นี่ก็ย้ำอีกรอบว่านี่คือพลังงานภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งดังนั้นใช้วิจารณญาณกันด้วยแต่ว่าถ้าดูในแนวโน้มไพ่นะคะคุณรักตัวเองมากพอไหมถ้าคุณรักตัวเองมากพอคุณจะเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็เหมาะสมที่ทำให้คุณมีความสุขและไม่ต้องดูดวงนั่นเองเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆกองที่หนึ่งทุกท่านนะคะใครเลือกกองนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างสวัสดีค่ะ กองที่สองนะคะมาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนี้ค่ะเขาที่คุณนึกถึงอยู่ มีคนอื่น ไปแล้วหรือยังมีคนใหม่ไปแล้วหรือยังเขาที่คุณนึกถึงมีคนใหม่ ไปแล้วหรือยังคะ โอ้ เก้าเหรียญสองกองเลยเนี่ย อันนี้นะคะต้องพูดว่าน่าจะมีไปแล้ว นะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เปิดเผยมาก The Judgment เป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแสดงว่าคนคนนี้เขาถ้าเกิดเขา แห้งเหี่ยวมานานค่ะเขาน่าจะมีคนใหม่ไปแล้วเรียบร้อยแต่เป็นการมีแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีแบบแอบซ่อนมีแบบไม่ได้โฟกัสว่าฉันจะต้องรีบร้อนในความสัมพันธ์ The Judgment อ่าแล้วก็เป็นไพ่ The Strength กับ The Emperor ด้วยก็มีอยู่ในสังคมของเขาเองนั่นแหละนะคะก็อาจจะเป็นคนที่เคยคุ้นเคยเป็นเพื่อนเป็นคนใกล้ชิดเป็นคนที่มีผู้ใหญ่แนะนำมาอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกัน แล้วในตอนนี้นะคะความสัมพันธ์ของเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ เป็นพลังงานไพ่ The Star นะคะ อ่าเป็นพลังงานไพ่ The World และ The Empress เราคิดว่าน่าจะเป็นคืออย่างที่บอกไปนะมีคนใหม่แล้วค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนในสังคมกัน The Star The World ที่ขึ้นมาก็น่าจะเป็นคนแบบเคยคุ้นเคยนะคะเป็นพลังงานเดิมๆของเขา ทำให้เขารู้สึกอย่างไรคะตอนนี้ feeling เขาค่ะ โอ้แต่เขากลายเป็นอึดอัด อู้ทำไมล่ะ อยากรู้เลย อ่าโอเคเราคิดว่าคนคนนี้ก็ยังไม่ได้เติมเต็มหรือตอบโจทย์เขาเท่าไหร่ ถึงมองว่าพลังงาน The High Priestess ยังขึ้น เลยต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้คนคนนี้น่าจะมีคนใหม่แล้วมีคนที่เขารู้สึกอยากจะจริงจังด้วยแม้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาอาจจะมองว่าเออคนนั้นอาจจะมีข้อเสียหรือว่ามีข้อที่ทำให้เขาติติงได้ทำให้เขารู้สึกไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นอาจจะเป็นการแค่แบบเป็นความรักในเชิงคู่ขนานประมาณนี้ค่ะเลยทำให้เขาอาจจะยังไม่ได้แบบซีเรียสหรือยังไม่ได้แบบโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์มากเขายังรู้สึกอึดอัดใจเขายังรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่หรือยังมีภาวะแห่งความเหนื่อยความพยายามที่อาจจะเกิดขึ้นและทำให้ไม่ได้อยากจะโฟกัสในความสัมพันธ์นั้นๆที่เขายังไม่ได้อยากโฟกัสในความสัมพันธ์นั้นๆเป็นเพราะอะไรมีพลังงาน Wheel of Fortune กับ The Death เราคิดว่าเขายังอยากเลือกอยู่ค่ะ อืม เขายังอยากเลือกคนที่จะมาเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาคนนี้ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ คิงดาบ ก็อาจจะรู้สึกเด็ดขาดนะในเรื่องของคุณจริงๆ อาจจะไม่ได้อยากจะทำอะไรเพิ่มเติมแล้วประมาณนั้น และเขาก็ยังคงมี feeling แล้วกัน feeling ที่แบบ เออเขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่งอะคุณเป็นคนที่มีดีในตนเอง แต่ว่าถ้าถามในแง่ของความรู้สึกมันไม่มีไพ่ถ้วยเลยใช่ปะเขาก็อาจจะมองในเชิงของปัญหาหน้าที่อะไรแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันยังคงมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เขา เหมือนกับถ้าเขาคิดถึงคุณอ่ะเขาก็อาจจะคิดถึงในเรื่องของเหตุการณ์การกระทำมากกว่าความรู้สึกของเขาเองนะคะ ดังนั้นถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้ เขารู้สึกว่าเออคุณเป็นคนมีเหตุผล เขาเดินออกไปจากคุณแล้วแหละนะ แล้วก็อาจจะมีในแง่ที่ว่าอาจจะมีคิดถึงบ้าง แต่ว่ามันไม่ใช่การคิดถึงแบบอยากเจออยากคุยนะ แต่มันจะเป็นการคิดถึงแบบว่าเออถ้าเธออยู่ตรงนี้เธอต้องช่วยฉันแก้ปัญหาได้แน่เลย เพราะคุณเป็นคนเก่งแน่ๆเลยนะคะ แล้วลองดูแนวโน้มหน่อย คือจริงๆเรามองว่าตอนนี้เขามีคนใหม่ไปแล้ว จริงๆเราไม่ค่อยอยากถามให้คุณเลยนะ แต่เราก็อาจจะดูแนวโน้มหน่อยว่ามีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้กลับมา สานสัมพันธ์กันไหม ไม่น่าแล้วนะคะ ไม่น่าแล้ว มันเหมือนแบบ เอ้ย ไม่เอาแล้วจริงๆ แล้วตัวคุณเองก็ไม่เอา ขอดูความรู้สึกคุณหน่อยค่ะ ตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้บ้างคะ แหม มันเป็นไพ่สี่คทาเนาะ นึกถึงบ้าง อยากดูแล หวนคิดถึงในอดีตบ้าง แต่คุณก็ ไม่ได้แบบอยากจะกลับไปง้องอนเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าบางครั้งคุณนึกถึงคุณก็รู้สึกเหนื่อย นะ แต่ว่าในในแง่ของความรู้สึกบางอย่างค่ะ เราคิดว่าคุณก็ยังคงเป็นห่วงเขา เออ ยังคงแบบอยากรู้เรื่องของเขา อยากให้เขาเจอคนที่ดีประมาณนี้ ขอดูพลังงานไพ่ Oracle หน่อยนะคะ เอ่อ ไพ่อยากให้คุณ detox ตัวเองนะคะ ฟังเพลงหน่อย แล้วก็อาจจะไม่ต้องไปอยู่ข้องเกี่ยวกับผู้คนมากหน้าหลายตามากเกินไปนะคะ เพราะว่า อะไรแบบนี้อาจจะทำให้คุณไม่ค่อยได้ เป็นตัวเอง หรือว่าไม่ได้รู้ความต้องการที่แท้จริงของตนเอง เวลามันดีท็อกซ์แสดงว่าคุณมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันรกเกินนะ หรือว่าอาจจะมีของเสียสะสมอยู่ในร่างกายถูกป่ะ เราเลยต้องดีท็อกซ์ออกไปบ้าง มันเหมือนเป็นการพักผ่อนฮิวใจเหมือน social detoxing อะไรประมาณนี้ แล้วเขาให้คุณ step away from the crowd ด้วย แสดงว่าคุณอาจจะอยู่ในพลังงานที่ทำให้คุณมีความ toxic ก็ได้ หรือว่ามี feeling บางอย่างที่ติดลบอยู่ negative อยู่นะคะ คุณอาจจะต้องเลือกที่จะฟังเพลงที่มันดีขึ้นนะ และทีนี้ไพ่อันนี้บอกว่า step forward นะคะ คือ overcome fear with love เนาะ ก็คือเอ่อต้องคุณต้องมองเลยผ่านความกลัวให้ได้นะคะ คือคุณต้องก้าวข้ามผ่านมันไป คือ อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าไพ่ไม่ได้อยากให้คุณรอ ซึ่งจริงๆเรามองว่าคุณไม่ได้รอหรอก แต่คุณอาจจะยังแคร์ยังเป็นห่วงอยู่ เพราะอาจจะมีความผูกพันบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ แต่ตอนนี้สถานการณ์นี้คือไพ่บอกคุณชัดเจนมากๆแล้วว่าเธอเดินออกไปได้แล้วนะในจากความสัมพันธ์นี้ แต่การที่เธอเดินออกไปอ่ะไม่ใช่ความเศร้านะ แต่ให้ใช้ความรักนำนะคะ ก็คืออยากให้เขาเจอคนที่ดีนะ แล้วคุณแคร์เขาคุณรักเขาด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆ คุณก็จะเดินก้าวข้ามไปเพื่อหาคนที่เขารักเราในแบบที่ใจบริสุทธิ์จริงๆบ้างนั่นเอง ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆกองนี้ทุกๆท่านกันแล้วกันนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยคลิปนี้มันเอ้ยทำไมมันเศร้าจังเลยกองนี้นะ หรือยังไม่อยากให้เขามีคนใหม่หรืออะไร เอมมี่ก็อยากให้เพื่อนๆฟังแบบใช้วิจารณญาณเนาะ แล้วก็อย่าไปซีเรียสหรือกังวลอะไรมากเกินไป สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคือตัวเองนะคะ ขอให้คุณเข้มแข็งในวันนี้เพื่อความเข้มแข็งที่มากขึ้นของคุณในอนาคตวันข้างหน้า คุณจะมีเอมมี่เป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะคะ ส่งกำลังใจให้ชาวกองสองทุกท่าน สวัสดีค่ะ กองที่สามนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองนี้เขาที่คุณนึกถึงมีคนใหม่ไปแล้วหรือยังนะคะ มาดูกันสิว่าเขาที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้มีคนใหม่ไปแล้วหรือยังแน่นอนว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวม ไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นใช้วิจารณญาณกันด้วยก็แล้วกัน อู้หู อันนี้นะ ต้องพูดว่าก้ำกึ่งนิดนึง เราคิดว่านะคะ เขาอ่ะ มีคนคนมีใครสักคนที่เขาแบบอ่าอาจจะชอบถูกใจ แต่ว่าเขายังมีพลังงานของการแบบหวนคิดถึงอะไรเดิมๆอ่าแสดงว่าอะไร คือเขาเดินจากคุณไปแล้วแหละนะเขามองหาค้นหาแล้วเขามองอะไรไปไกลๆแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังมีความเหงาความว้าเหวความเวว้า แล้วเขาก็ยังคงแบบยึดติดกับอะไรเดิมๆอยู่ ดังนั้นคนนี้เราเลยมองว่า เขายังไม่บอกคุณค่ะ ว่าเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังเขายังทำให้คุณรู้สึกงงสมลึกกึกกึ๋ยอยู่ ทำไมคะทำไมดูเหมือนกับว่าเขายังไม่มั่นใจไม่แน่ใจสับสนอยู่เป็นเพราะอะไร มันไม่มีใครแบบเติมเต็มเขาได้ เขายังรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเขาในแบบที่เขาเป็น ยังไม่มีใครรู้จักเขาในแบบที่เขา รู้จักตัวเขาเอง ที่เขายังไม่มีคนอื่น ณตอนนี้นะคะ เป็นเพราะเขายังตามหาคนที่ เขารู้สึกคลิกหรือเขายังตามหา คนที่เหมือนคนในอดีต แล้วว่าคนนี้เขายังคิดอะไรแบบกับคนเดิมๆ คนเก่าๆอยู่ นะ ดังนั้นถ้าถามค่ะว่า อันนี้เราตีต่างว่าคุณเป็นคนเก่าของเขาไปเลย เออ แต่ถ้าไม่ใช่เราก็ต้องยอมรับนะคะว่า อ่า ให้คุณดูเป็นแนวโน้มแล้วกันเนาะ อะไรเก่าๆที่เขานึกถึง ทำไมเขาดูยัง move on ไปจากเรื่องเดิมๆ อะไรเดิมๆไม่ได้ค่ะ ทำไมเป็นเพราะอะไร คือเขายังมีความรู้สึกว่ามันยังกลับไปได้อะยังกลับไปเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งได้นะคะ แล้วเขาก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงอดีตบางอย่าง การแบบยอมรับในเรื่องบางอย่าง แล้วก็กลับไปพร้อมกับการให้อภัยกันดูแลกันนะ เพื่อที่จะทำให้มีความสุข ความรักความสนุกได้มากกว่าเดิม เราเลยคิดว่าคนนี้น่าจะยังไม่มีคนใหม่ เพราะเขายังคงคิดถึงอดีตของเขาเองอยู่ ถามหน่อยค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะในตอนนี้ The Magician โอ้โหสิบดาบ คือเขาก็เจ็บปวดอะแต่เรามองว่าเขาก็ยังคงสนใจในเรื่องคุณ และเขาก็ยังอยากที่จะกลับมาเพื่อทบทวนความสัมพันธ์กลับมาเพื่อเอ่อคุยกันในเรื่องของอดีตที่มันอาจจะทำร้ายความรู้สึกของกันและกันอยู่ เราเลยมองว่าคนนี้น่าจะยังไม่มีคนใหม่และเขาก็ยังคงอยากกลับมา มีโอกาสและแนวโน้มที่เขาจะกลับมาหาคุณไหมคะ แม้แต่ไพ่ที่ขึ้นมานะ เราคิดว่าจะบอกว่ามีโอกาสมันก็ไม่สามารถบอกได้ขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าด้วยทิศทางไพ่มันเป็นห้าคทามันยังมีพลังงานคุกรุ่นอยู่อะค่ะ ก็เลยต้องบอกก่อนว่า เขาอาจจะยังไม่คิดที่จะกลับมาในตอนนี้ แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดจะกลับไม่กลับมาตลอดไป อืม เพราะอิทธิพลไพ่มันน่าจะต้องให้เวลาอีกสักเล็กน้อย และเราเชื่อมั่นว่าสูงมากนะคะ ที่คนคนนี้ยังคงคิดถึงอดีตการของเขาอยู่ แล้วว่าเขายังมีเยื่อใยกับคนคนเดิมอยู่ ชัดเจน คนนี้ยังไม่มีคนใหม่ค่ะ แม้ว่าเขาจะพยายามมีแต่เราคิดว่ายังไม่มีใครที่ทำให้เขารู้สึกแบบเออสนใจชอบอะไรขนาดนั้น ในแง่ของความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้ด้วยที่ทางไพ่ Oracle ต้องการจะบอกว่า เฮ้ยไม่ต้องรีบมันยังไม่ใช่คำถามที่คุณต้องรู้ตอนนี้ เพราะว่าถึงคุณรู้ไปตอนนี้แม้ว่าเขาจะเดินออกไปจากคุณแล้วเพื่อไปหาใครสักคนหนึ่งที่จะมาเติมเต็มเขาได้เนี่ย เฮ้ยแต่คนคนนั้นอ่ะมันยังไม่ใช่คำตอบนะ ก็คือเขาอาจจะแค่มีคนคุยแต่เขายังไม่ได้อยากจะตกลงปรงใจด้วย เขายังรอคุณอยู่ เขายังอยากกลับมาในชีวิตของคุณไพ่ให้คำตอบแบบนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเราว่าจะให้เวลาตัวเองไหมให้โอกาสตัวเองไหมหรืออย่างไรโซเชียลพลังงานไพ่โซเชียลขึ้นมาแล้วบอกว่า make new connection แสดงว่าตอนนี้แม้ว่าเขาจะไม่มีคนใหม่และไพ่ทำนายไกลๆให้คุณว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมาในชีวิตของคุณได้ แต่ไพ่ก็ยังคงแนะนำคุณว่ากับความสัมพันธ์คนคนนี้นะ มันยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เร่งรีบกูยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องแบบไปกระตือรือร้นกระเฮี้ยนกระหือรืออะไรขนาดนั้น เธอเนี่ยต้อง make new connection ไปก่อน ไปหาอะไรที่มันเป็นสังคมใหม่ๆ อะไรใหม่ๆทำทำไมทำไมคะไพ่ทำไมต้องเป็นแบบนั้นหนึ่งถ้วยค่ะ เพราะว่าความสุขหรือโอกาสใหม่ๆ จะทำให้คุณมีอิสระทำให้คุณสามารถ manage ชีวิตของคุณเองได้ ควบคุมชีวิตของคุณเองได้ และแน่นอนค่ะ เขาจะทำให้คุณได้เลือกในความสัมพันธ์หรือใครสักคนหนึ่งที่เหมาะสมกับคุณมากๆ แล้วถ้าคุณยังเลือก จมปุ๊กอยู่กับที่เดิมอย่างนี้ล่ะคะเอมมี่ไม่ไม่ตามไพ่ไม่เอา new beginning จะเกิดอะไรขึ้น แล้วที่ทางไพ่มันออกมาเป็นสามดาบเป็นแปดดาบเป็นเป็นเจ็ดถ้วย ให้อารมณ์มันเหมือนกับว่าถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้นะ คุณก็อึดอัดใจอ่ะเพราะคุณก็มากังวลว่าเฮ้ยเขาต้องมีคนใหม่แน่เลยความสัมพันธ์นี้ มันเป็นไปไม่ได้หรอกแล้วคุณก็คิดถึงแต่ปัญหาอุปสรรคนะย่ำอยู่กับที่อยู่แบบนี้ยึดติดตัวเองเอาไว้ ความกลัวความกังวล ถาโถมเข้ามาเลยยิ่งทำให้ตัวเองเลือกไม่ได้สักทีเพราะคุณดันไปโฟกัสอะไรบางอย่าง มันเลยทำให้บางทีคุณเคยมองอะไรระยะใกล้ไหมเออบางทีมันทำให้เราตาเหล่ใช่ป่ะมองอะไรไม่ชัดเหมือนมองชัดแต่มันก็มองไม่เห็นน่ะ มันทำให้คุณเบลอนะคะ ดังนั้นตอนนี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ไพ่อาจจะต้องการให้คุณถอยหลังออกมา เพื่อทดสอบเพื่อตรวจสอบความรู้สึกของตนเองก่อน แต่แค่ให้คุณรู้เอาไว้ลึกๆว่าเขายังไม่มีใครหรอกเขายังมีคุณอยู่ในใจ แต่แค่ตอนนี้เขาจะยังไม่ action อะไรกับคุณนะ เพราะเขายังสับสนเขายังไม่มั่นใจ เขาขอเวลาหน่อยได้ไหม แม้ว่าเขาจะยังคงหวนคิดถึงอดีต แต่ว่ามันยังไม่ใช่ตอนนี้ที่เขาจะ action อะไร ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้นะคะ หวังว่าคุณจะได้ไอเดียบางอย่างไป แล้วก็จะได้แบบว่าปรับตัวเองให้ถูกกับสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่สามด้วย ใครเลือกกองนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่าง สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือสามกองไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าใครเลือกกองไหนกันบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะ ไฟหนึ่งช่องทางการติดตามการผ่านทาง Instagram เอมมี่โทโรด้วย เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ